เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อะไรเหรอ
おはようございます。
เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ อาเธอร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กับเกม Stardew Valley นะครับ ใน part ที่สามนะครับทุกคน โอเค จาก part ที่แล้วเราไปตกปลามาแล้วก็ได้ตังค์มาซื้อกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูสภาพอากาศพรุ่งนี้กันดีว่าจะเป็นยังไง น่าจะสดใสเหมือนเดิม โอเค ดูดวงประจำวันนะครับ วันนี้เราวิญญาณออกจะหงุดหงิด โชคจะไม่เข้าข้างคุณ อ้าว ดำรงชีวิตยินดีต้อนรับเข้าสู่ นี่คือสำหรับชีวิต Stardew Valley ลองหาต้นไม้ตะวันออกเฉียงใต้ดูแม่น้ำแม่น้ำโอเคครับผม ขอบคุณ ขอบพระคุณครับ ไป เราไป เขาเรียกว่า รดน้ำต้นไม้กันดีกว่านะครับ ถึงฟาร์ม ถึงคุณเจ้าของ ถึงคุณเจ้าของฟาร์ม แม็ก ฉันอยากขอโทษที่คุณล้อเรื่องกระท่อมเก่าๆของปู่คุณ ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก มันเป็นบ้านเล็กๆที่ดูดีนะ ยังไงซะ คุณก็ต้องใช้พื้นที่มากขึ้นสักวันหนึ่ง นั่นแหละที่ฉันช่วยได้ ถ้าคุณเอาวัตถุดิบมาจ่ายและมีค่าจ้าง ฉันสามารถขยายบ้านคุณได้ การขยายขั้นแรกคือ ห้องครัว ด้วยห้องครัวคุณสามารถทำอาหารตามสูตรที่มีได้ อย่างไรก็ตาม หวังว่าเราจะเริ่มรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านใน Stardew Valley ช่างไม้ท้องถิ่นแถวนี้โรบิน ขอบคุณครับโรบิน ฉันมีสินค้าใหม่เข้ามา เบ็ดตกปลาแบบหรูหรา และพวกเหยื่อที่เธอสามารถใส่เข้ามันเข้าไปได้ เธอสามารถใช้เหยื่อเพื่อที่ทำให้ปลากินเบ็ดไวขึ้น หวังว่าเธอจะได้ หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ วิลลี่ โอ้ ขอบคุณครับ เรามารดน้ำต้นไม้กันดีกว่า ผมขอเลื่อน โอเค มันจะดูแบบว่ากว้างขวางขึ้นนะครับ ผมอาจจะพูดเบาไปไหม แค่นี้ก็น่าจะได้ยินแล้วแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันครับ มาครับ มาครับ น่าจะหมด น้ำน่าจะหมด โอเค เราวิ่งไปเติมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ไปในเมืองกัน อ้อยเวน อืม เอ้า ไอ้นี่เฉยเลยงง เรา เดี๋ยวผมไปใส่หูฟังดีกว่า เดี๋ยวผม
Two thousand years later.
คลิปและเกมไม่พอให้ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าผมไม่อยาก cast เกมตอน ที่แบบ เนี่ย เออ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ กำลังตามหาใครสักคนนำ อ๋อ ได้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  เดี๋ยวผมไปลงเหมืองพอดีครับ ไม่เป็นไร เพราะผมจะมาซื้อกระเป๋ายังไงล่ะ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตึนตึนตึนตื้อตึนตื้อตึนตึนตึน ยี่สิบสี่ช่อง โอเค เราไปลงเหมืองกันดีกว่านะครับผม ลงเหมือง ตรง จำ จำได้ว่าตรงบ้านโรบินแน่ นะครับ ตึง ตื้อดึง อุ๊ย นี่ไง ตึม ตื้อดึม ตึม ตึม ตื้อดึม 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 ตึม ตึม ผมจะไม่เข้าไปไหนทางนั้นนะครับ ผมจะไปลงเหมือง อุ๊ย ลีนัส สวัสดีครับ ลีนัส คนแปลกหน้าเหรอ สวัสดี สวัสดีครับ ลีนัส ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ฉันแค่อาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวนะ อ่ะ ครับ โอเค รู้เรื่องครับ เอ้า ยังลงเหมืองไม่ได้เหรอ แย่จัง ทำไมกันนะ ฉันอยากลงเหมืองแล้วอะ ทำไมอ่ะ ไปตกปลาก็ได้ <laughs> ไปตกปลาก็ได้ ไปตกปลาก็ได้ครับ ตังค์เหลือร้อยเก้าเก้า จะรั่วเลย เราลงไปข้างล่างกันดีกว่าทุกคน นะครับ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  อุ๊ย คุณป้าเอเวอลีน โอ้ สวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชุมชนเล็กๆของเรานะที่รัก เธอเรียกฉันว่ายายก็ได้ถ้าต้องการ ครับ คุณเอเวอลีน ผม ผมให้เกียรติ สาวชราครับ อืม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  หอย โยโยโย โยโยโย ได้หอยมาด้วยทุกคน โอ้ ผมป่วย เหลือน้อยมากตัวเองป่วย แต่ว่าผมดูแลตัวเองครับ เฮ้ย อุ้ย เวลสี่แล้ว ตกให้เวลห้าเลยดีกว่าทุกคน เราจะได้แบบว่า เวลห้าเราจะได้เลือกนะครับ เราจะได้เลือกวิธี เป้าหมายของผมคือ นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ ฮึบ ตึบ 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 มันดีอย่างที่มัน skip มินิเกมได้อะผมไม่อยากมานั่งกดเองนะครับ มันน่าเบื่อเว้ย มันทำให้คลิปมันช้า และมันสามารถที่จะเร่งรัดได้ด้วยนะครับกับการตัดคลิปนะครับผม มันเร็วนะครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ยอดวิวขึ้นหลักร้อยนะครับ มันเป็นอะไรที่โคตรมีความสุขเลยครับทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แต่ใจนะ ขอบคุณครับผมไม่มีอะไรจะพูดอะ กำลังรอตกปลา เดี๋ยวผมจะคลิปตรงนี้ไปก็ได้ เออ เดี๋ยวผมทำให้คลิปมันคูณสองไปก็ได้ไปโอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ตกได้เยอะแล้วนะครับ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบพอดีนะครับทุกคน เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับ เรากลับบ้านกันดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไม่ได้ทำอะไร เราก็จะน่าจะแบบไอ้นี่นะครับ เราไม่รู้ว่าเหมืองเปิดตอนไหนอะ ผมไม่รู้เหมือนกันเลยอะ เดี๋ยวผมไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ค่อยตกปลาเยอะๆนะครับ คือต้นเกมผมจะตกปลาเยอะๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะ เหมืองมันก็แบบ นั่นแหละ เหมืองมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อ่ะ เพราะเรายังไม่เปิดล็อกอ่ะ เราขายปลานะ ขายปลา เราขายพวกขยงขยะไปด้วยแล้วกัน เราขายให้หมดนะครับทุกคน โอเค ขายให้หมดนะครับ ไป เราเตรียมตัวนอน พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์ฟาร์ม ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีจุ๊บมั่ว ทำไมต้องจุ๊บมั่ววะ ติดมาไง ติดมาจากแบบ เอ่อ เอ่อ คนประเภทหนึ่งประมาณนั้น เวลสี่ พรุ่งนี้น่าจะเวลห้านะครับ โอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันที่ห้า ในฤดูใบไม้ผลิปีที่หนึ่ง ฤดูนะฤฤฤฤโอ้ อุ๊ย หมามาแล้ว สวัสดีจ้ะแม็ก เธอเคยเห็นสุดเจ้าสุนัขตัวนี้มาก่อนไหม ไม่ ไม่เคยครับ ไม่เคย มีอะไรป่ะครับ อุ๊ย โกลเด้นเหรอ ฉันเจอมันนั่งอยู่ที่ทางเข้าของฟาร์มเธอน่ะ คิดว่าไม่มีเจ้าของนะ น่าสงสารจัง เดี๋ยวผมรับเลี้ยงเองก็ได้ครับ เฮ้ย ฉันคิดว่ามันชอบที่นี่นะ ไม่คิดหรอกว่าฟาร์มนี้ควรจะมีสุนัขดีๆตัวหนึ่งอ่ะ คุณจะยอมรับเลี้ยงสุนัขตัวนี้ไหม ได้ ผมมีหมา ที่อยากตั้งชื่ออยู่นะครับ ชื่อ ผมอยากตั้ง ผมอยากตั้งว่าชานมนะครับ เพราะสีมันเหมือนชานมดีนะครับทุกคน ชานม เอาล่ะ ชานม ทำตัวดีๆนะเจ้าหนู โอเคไหม ครับผม สุดท้ายเราก็มีหมานะครับ มีหมาแล้วนะครับผม มีสุนัขรับเลี้ยง ถึงพูดโอ้โจจ้า ทิ้งเลย โจจ้านี่ผมทิ้งเลย ได้เวลาซื้อเมล็ดพันธุ์ สิบห้าต้น มาทำฟาร์มแล้วสินะ เย่ เย่ เรารดน้ำต้นไม้ก่อน รดน้ำต้นไม้ก่อน เรารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ ผมจะเล่น part หนึ่งสองวันนะครับ มันจะได้แบบมีอะไรทำนะครับทุกคน ไปเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์กันดีกว่า เราไปซื้อเมล็ดพันธุ์กันดีกว่านะครับ คือมันจะได้ยินเสียงหมาหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผม เข้าใจนะครับ ผมอยากได้ไมค์ดีๆ ที่นอกจากเป็นไมค์หูฟังอะ เดี๋ยวผมรอมีตังค์แล้วกันนะ มีตังค์หน่อย วันนี้วันที่ห้าไม่มีอะไรนะครับ มันถูกล็อกเปิดเก้าโมง เปิดเก้าโมง ไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ย ได้ขนมปังมา ได้ยังไง จะรั่ว ไม่รู้ส่งตอนไหนใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ตรงนี้มันใหญ่ขึ้นก่อน ผมจะได้กดมันง่ายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค เอ่อ fish เอ่อ fish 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 ภารกิจเราอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ สองวัน ทำ นำ catfish มาให้ ก่อสร้างเล้า โอ้โห ได้เงินด้วย โอ้โห เก้าโมงสักทีดิ งั้นไปตกปลาก่อนก็ได้ ไม่รู้ว่า catfish ตกตรงไหนอะ ผมไม่รู้เลย เดี๋ยวผมตกแถวนี้ก็ได้ เผื่อมี เผื่อมี ผมก็ไม่ได้เก่งกับการตกปลาด้วยประเด็นอะ นี่ครับ ผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันมีปลาไหม อยากรู้ด้วยว่าตรงนี้มีปลาหรือเปล่า เฮ้ย มี small mouth bait โอ้ ก็ดีนะ เอ้ย ได้ small fish small mouth bait ผมไม่รู้ว่าชื่อไทยมันชื่ออะไรอะ ผมก็โง่ซะด้วยสิ อุ้ย ไม่คิดว่าจะได้ตัวใหญ่
Two thousand years later.
ไม่คิดจะได้ตัวใหญ่บ้างเลยเหรอ โอ้ น้อยว่ะ เฮ้ย jellyfish นี่หว่า อัปเดตใหม่มันมี jellyfish ด้วยนะคน อ๋อ เก้าโมงแล้วนี่หว่า ตกปลาก่อน ตกปลาก่อน ขอตกปลาก่อน เพราะวันนี้ยังไงลงเหมืองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ปะ หนีเราไปกันดีกว่า ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ เอ๊ะ กลืนน้ำลายพอดีจะพูด พูดไม่ถูกเลย นะครับ พี่แอร์ ขอซื้อเมล็ด อันนี้สิบห้าอัน สิบห้า เอ้ย ซื้อนี้มาทำด้วยดีกว่า สิบห้าอัน เก้าร้อยเลยเหรอ งี้ซื้อไอ้นี่มาทำดีกว่า เก้าร้อยอ่ะ สิบห้าอันอ่ะ สิบห้าอันแค่เจ็ดร้อย อันนี้ถูกกว่าเยอะ โปเตโต้อ่ะ น่า น่าจะดีกว่าด้วย ไปเราไป ทำฟาร์มกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไอ้นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ ชายหาดแล้วก็แถวๆนี้มันน่าจะมีปลาให้เราตกนะครับ ไปแม่น้ำไหมเออเราลองไปแม่น้ำดูนะครับ อืม อยู่ไหน นี่ไงสิบห้าอัน ลงไปเลย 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 ลงไปเลยนะครับ หกวัน โอ้ ชิว อัดเค อุ้ย พอด้วย นี่เราซื้อมาถูก เดี๋ยวเราค่อยทำรั้วนะครับ ผมยังไม่อยากทำตอนนี้นะครับ อยากแบบว่า ไอ้นี่ก่อนนะครับ ปลูกผักไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่จะ ให้มันเวลหนึ่งนะครับ เราจะได้แบบว่า โอเค เราไปตกปลากันดีกว่า เราไปตกปลากันดีกว่า เราเหลือสองร้อยนะครับ ไม่รู้ว่ากระเป๋า กระเป๋าน่าจะ เอ้า เอียงแล้วครับเนี่ย โอ้ สวัสดี สวัสดีครับ คุณเลวิส มีอะไรเหรอ เห็นแล้วมันแทงตาชะมัดเลยอ่ะ ทำไมครับ ที่นี่คือศูนย์ชุมชน เมืองเพลิแกน หรืออย่างน้อยก็เป็นที่ มันเป็นก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่นะนะ อ๋อ เป็นศูนย์ชุมชนนี่เอง ครับ มันเคยเป็นความสุขและความภาคภูมิของเมืองแห่งนี้นะนะ ที่นี่เต็มไปด้วยภารกิจ เอ้ย กิจกรรมมากมาย ภารกิจอะไรอะ ไม่เข้าใจ ตอนนี้ดูสิ น่าอายจริงๆ ทุกวันนี้ คนหนุ่มสาวต่างเลือกที่จะมานั่งหน้าทีวีมากกว่าจะมารวมตัวกันทำอะไรที่ชุมชนเนี่ยนะ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ มันเป็นยุคตามยุคตามสมัย ฟังฉันพูดเข้าสิ เหมือนตาแก่ทึ่มๆจริงๆเลย ไม่ใช่หรอกครับ บริษัทโจจ้าพยายามกดดันฉัน เพื่อขอซื้อที่ดินแห่งนี้ เอาไปสร้างเป็นโกดังเก็บของ เมืองเพลิแกนต้องการเงินก็จริง แต่มีบางสิ่งที่หยุดฉันเอาไว้ไม่ให้ขายที่นี่ไป คนแก่ๆอย่างฉัน คงจะโหยหาอะไรบางอย่างในอดีตละมั้ง <sighs> นั่นแหละ ถ้ามีใครสักคน สมัครเป็นสมาชิกของบริษัทโจจ้าอีก ฉันก็คงต้องมุ่งหน้า ไปขายมันจริงๆแล้วสิ ผมไม่เป็นแน่นอนครับ เพราะผมก็ ออกมาแล้ว เฮ้ย มานี่สิ เข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ โอ้ อันนั้นอะไรอ่ะ บ้านใครอ่ะ หืม อะไรเหรอเนี่ย สงสัยวินเซนต์กับแจ๊สต้องมาเข้ามาเล่นในนี้แน่ๆ ไม่อะผมว่าไม่หรอก ที่นี่ส่งไปเยอะมาก จากที่ฉันเคยจำได้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อะไรเหรอ ตัวอะไรอ่ะ bro มันไม่ใช่มนุษย์นี่ เป็นอะไรไป เธอไม่สบายเหรอ ไม่ไม่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ย มันมีอะไรจริงๆหรือเปล่าวะ เธอเห็นอะไรงั้นเหรอ อืม ฉันว่าไม่แปลกหรอก ที่นี่เต็มไปด้วยหนูน่ะนะ มันไม่ใช่หนู เห็นไหมอะมันเห็นไหมมันไม่ใช่หนูอ่ะ เธอกำลังทำให้ฉันกังวลนะแม็ก ขอโทษครับ มัน มัน เอาละ ฉันว่าฉันจะกลับบ้านแล้ว ฉันเริ่มหิวแล้วสิ อ้าว เฮ้ย จากนี้ไปฉันคงจะเปิดที่นี่ไว้ตลอด บางทีเธออาจจะมาช่วยจัดการหนูให้นี่ที่หน่อยนะ ถ้ามีเวลาว่างนะนะ ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมมาจัดการให้ แปลกจัง ไว้ฉันจะกลับมาสำรวจที่นี่เพิ่มเติมทีหลัง มันมีตัวอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ bro ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะ ผมกำลังจะไปที่ที่แม่น้ำแถวนี้นะครับ แต่ทำไมเราถึงโผล่คัตซีนได้ล่ะนี่ อุ๊ย ปลาตรงนี้เยอะนี่ เยอะนี่ เออ ตึม ตึม ตืดึม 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 ตึม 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 ตืดึม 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 ตึม ตึม โอ้โห ได้แต่ปลานี้ อืม ครับ ถึงปลาผมจะเห็นปลาใต้น้ำ แต่ก็มันไม่ มัน มันไม่ได้แบบ ได้ปลาตัวนั้นนะครับ มัน มันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ไง ซันฟิช อุ้ย โอ้ ตรงนี้เป็นที่ตกปลาชั้นดีเลยนะเนี่ย โอ้ มีน้ำตกด้วยเหรอ อัปเดตมามีน้ำตกด้วยอ่ะ เฮ้ย เราลองไปตรงแม่น้ำไอ้นี่ไหม ที่เป็นไอ้เนี่ย ตรงบ้านป้ามานีอ่ะ เออ เราลองไปดู บ่ายโมงแล้วด้วย ตืดึบ ตึบ ตืดึบ ตึบ ตือตือ คุณเลวิส สวัสดีครับ ไงคืนแรกในกระท่อมเก่าๆ เป็นยังไงบ้างล่ะ ก็ดีครับ มันไม่ได้เครียดนะครับ มันก็ดี เรามาอยู่ในห้าวันแล้วนะครับ มันก็ปรับตัวได้นะครับผม ที่จริง อุ๊ย เฮลี่ อ่ะ เธอคือเด็กหนุ่มชาวไร่นี่นา ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ เฮ้ย ฉันชื่อเฮลี่นะ อืม ถ้าไม่ใส่ชุดโทรมๆอย่างนั้น ฉันคิดว่าเธอน่าจะน่ารักมากๆเลยนะ แต่ช่างมันเถอะ คุณว่ายังไงนะ คุณคิดว่าการแต่งตัวของผมอะ มันทรุดโทรมขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ คุณอย่ามาดูถูกการแต่งตัวของผมนะเว้ย มันไม่ถูกเกณฑ์เว้ย คุณอาจจะแบบว่า รักสวยรักงาม แต่ไม่ได้ดูถูกคนอย่างนี้นะเว้ย คุณเป็นคนสวย คุณน่ารัก แต่แบบบางทีปากก็ร้ายเกิน นี่ อุ๊ย ดอกอะไรอะ เดนดีไลออน เฮ้ย ผมคิดถึงมีเมนี้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม รูบี้จาง ไฮ อาอีเอสกีโทโคมินโตบริอันนันตา คิดถึงมีมนี้ว่ะ เดี๋ยวเอามาใส่คลิปด้วย <laughs> เดี๋ยวเอามาใส่ในคลิปอ่ะ ผมว่าปังว่ะ ปังปีหน้าเลย ไม่ได้ปังนะ ปังปีหน้า นี่ไงตรงนี้ไงทุกคน มันจะเป็นแม่น้ำ อุ๊ย มีปลาใหม่ด้วยเหรอ ปลาอีหยังเดสกะ ไม่รู้เหมือนกันนะ สี่โมงแล้วเหรอ แป๊บเดียวเองนะ เดินมาแป๊บเดียวเองนะ ดูคัตซีนไปแล้วหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย ได้ซันฟิชมาน่าจะขายได้อยู่ ขอปลาใหม่ได้ไหมอ่ะ ไม่อยากได้ปลาเก่าอ่ะ เอ้ย อะไร ขอปลา ขอปลาใหม่ๆอ่ะ ขอปลาใหม่ๆได้ไหม ปลาใหม่ๆอ่ะ เข้าใจปะ ขออยากได้ปลาใหม่ๆอ่ะ ปลาใหม่ๆอ่ะ เฮ้ย ขอได้ไหม ได้หรือเปล่า ปลาตัวใหม่อ่ะ ปลาใหม่ๆอ่ะ ปลาเก่าไม่มีอ่ะ ขอเอ้ยปลาเก่า bro no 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 ไม่เอา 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 no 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 bro catfish ชาร์ป ปลาชาร์ป ปลาชุบ ปลาชาร์ป ปลาคับปุคุฟ เวนเอ้ย วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ โดน cutscene ไปก็จะหมดเวลาแล้วเนี่ย อะไรกันอ่ะ เฮ้ย ปลาบีม โอ้ bro ได้ปลาใหม่อีกแล้ว ขอบคุณครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ดีใจมากๆเลย ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ เอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่แหละ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่รู้แล้ว อันนี้ไม่รู้แล้วว่าทำไม ต้องได้อะไรแบบนี้นะครับ อุ๊ย จะถึงทุ่มแล้ว เราขอ ให้เลยเวลานอนสักหน่อยนะครับ ผมอยากตกปลา แล้วก็ ซีรีส์นี้ผมไม่รู้ว่าจะจบ อี พี ไหนนะครับ น่าจะ สิบ ยี่สิบ ผมจะเล่นเรื่อยๆนะครับ เว็บซีรีส์เป็นซีรีส์หลักแล้วนะครับ มันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเรียกว่าดีเจนะครับดูที่ เครียดว่ะ เอ้ยเวลห้าแล้ว yes ป่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่า ไม่ไหวแล้ว นะครับ ไม่ไหวแล้ว เราไปกันเถอะ กลับบ้านเรากันดีกว่า วันนี้เราจะไม่ได้คุยกับผู้คนเลยนะครับ คุยอยู่สองสามคน เดี๋ยว part หน้าไม่ part หน้าเรามาคุยกับทุกคนในเมืองดีกว่า แล้วก็ตกปลาประทังชีวิตด้วยเพื่อที่จะ พรุ่งนี้น่าจะได้ไปหาพ่อมดแน่เลย เพราะว่าเราเข้าห้องไอ้นี่ได้แล้วนะครับ ไป ขายปลากันดีกว่านะครับ ขายนี้ด้วย ไม่ขายดอกไม้เอาไว้ให้สาว ไปครับ เราไปเข้าสู่ในวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับผม ตึบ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 การทำฟาร์มเวลหนึ่ง การประมงเวลห้า เอ่อผมเอาปลาขายปลาได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เฮ้ย ได้พันหนึ่งแล้วทุกคน เอาเรื่องเว้ย เข้าสู่วันที่หกนะครับ โอเคครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมต้องลาผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม เอาไว้จบ part หน้า เอ้ย เอาไว้ part หน้า เรามาทำความรู้จักกับผู้คนกันดีกว่านะครับ โอเค ผมต้องลาผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม